อ่าสวัสดีเพื่อนๆหน้าเพจและ YouTube นะคะ ครูก็มานั่งรอกราฟตั้งแต่บ่ายสามจนมาถึงสองทุ่มครึ่งนะสำหรับวันนี้ก็คือมาอัปเดตให้คุณเห็นนะคะ ตามที่ครูบอกเมื่อกี้ที่ส่งภาพไปให้นะคะ ก็คือถ้าจะ buy ก็คือ confirm ด้านบน ถ้าจะ sell ก็คือ confirm ด้านล่าง ซึ่งจังหวะที่เมื่อกี้นะคะ ในคลิป sniper จะเห็นแล้วแหละ เพราะครูอัดตอนสดๆให้เห็นนะคะ ก็คือครูจะให้ดูนะคะอ่าวันนี้ว่าเขามีอะไรนะคะ วันนี้เขามีข่าว Non-farm วันศุกร์แรกของเดือนส่งเสริมเขาด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ทองลงมานั่นเองก็คืออ่า employee การจ้างงานออกมาดีเศรษฐกิจดีเขาเลยไม่ง้อทองคำนั่นเองนะคะสำหรับวันศุกร์แรกของเดือน ไม่ง้อทองคำก็คือประมาณนี้เห็นไหมคะเขาไม่ง้อแล้วเขาก็ส่งอ่ามานั่นแหละครูบอกว่าทำจังหวะยืนยันซึ่งเมื่อกี้เราจะเห็นและในคลิป sniper ว่าตอนที่เปิดตลาดมาใหม่เนี่ยแรงเด้งของเขาเป็นยังไงนะคะจะจะชัดเจนในคลิป sniper มากๆเลย อันนี้ครูจะต้องอัดไม่เกิน ห้า นาทีให้เห็นข้อสรุปทั้งหมดนั่นเองนะคะว่าทำไมทองถึงลงประมาณนี้อ่ะทีนี้ไปดูค่ะนะคะอ่ะไอเมื่อกี้ที่ครูเขียนไว้นะคะ อันนี้เป็นภาพที่สอนนะคะอ่ะคุณดูเห็นไหมคะประกอบกับนะคะอ่ะ เอช สี่ เป็น high high แล้วก็อะไรคะติด gap ราคา อันนี้ครูลืมใส่นะตัวเลข หนึ่ง กับ สอง gap ราคา สอง นะคะ แล้วก็นี่ประกาศอ่าประกาศ new low แล้วนั่นเองใน เอช สี่ เสร็จแล้วอะไรคะ พอประกาศเสร็จก็คือคะ multi time frame ตั้งแต่ time frame เอช สี่ เอช หนึ่ง ไปถึง เอ็ม หนึ่ง เป็น lower low ทั้งหมดเลย และส่งผลให้ day เนี่ยนะคะ เป็นแค่ค่าพักตัวเห็นไหมคะ สี่สิบเจ็ด เห็นไหมเห็น day ไหมคะ เห็น day ดู อาร์ เอส ไอ ตรง day ตรงนี้เห็นไหมครูเอา cursor ลูกศร day จะต้องเป็นค่าพักตัวเท่านั้นนะคะ เป็นค่าอื่นไม่ได้ คุณเน้นย้ำตรงนี้ให้เห็นนะคะ เสร็จแล้วเราเห็น เอช สี่ ไหมคะ อ่าเห็นไหมแล้วก็รับสัมพันธ์กับ M เอ็ม สิบห้า ห้า นาทีเนี่ยเป็น lower low แล้วก็จะต้องโฟกัส sell ตามโครงสร้างแล้วนะคะ ครูบอกว่าทองจะต้องกลับตัวประมาณปลายเดือนกุมภาถึงต้นมีนาเห็นไหมเพราะจังหวะ pullback ที่เขาจะขึ้นไปเนี่ยกินระยะเวลาประมาณนี้เลยนะคะนะคะ ใครที่เรียนคอร์สหลักจะเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดเลย แล้วก็อะไรคะ ส่งผลให้อะไรคะ ส่งผลให้คนที่อะไรคะ คนที่จะเล่น คนที่จะเล่นอะไรคะ เล่นเล่นเล่น อ่า เล่น เล่น เล่นเนี่ย ก็คือจะต้องรอตรงกรอบราคาตรงนี้นะคะ เพื่อรอให้เขาเบรก ซึ่งทีนี้คุณเข้าใจหรือยังว่าเมื่อมันเป็น lower low แล้วมันจะต้องขึ้นไปไหมคะแต่มันไม่ได้ขึ้นไปแบบนี้เพราะว่าตอนบ่ายสามครึ่งครูก็อัดคลิปให้ดูสดๆแล้วใช่ไหมไม่มาจนกระทั่งมาถึงสองทุ่มครึ่งก็คือส่งตลาดอะไรคะ ส่งผลให้เห็นเสร็จแล้วก็ชะลอตัวลงมาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็อะไรคะ ติด demand supply zone ที่ครูบอกไว้เมื่อกี้พาไปดูที่ เอช สี่ แล้วอะไรคะ ก็จะต้องรอให้เขามันจะรับสัมพันธ์กันพอดี จะต้องให้ตรงนี้จบ ถ้าวันศุกร์เนี่ยยังไม่เบรกจากตรงนี้เราก็ปล่อยเขาไปก่อนเห็นไหมถ้าเราเป็นคนที่ไม่รอเวลาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสมมติว่าคุณเปิด buy ไปแล้วตั้งแต่ก่อนเวลาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเห็นไหมเวลาสำคัญและจังหวะก็สำคัญนะคะ การอ่านกราฟก็ต้องอ่านให้เข้าใจด้วย แล้วก็อะไรคะ ที่เหลือก็แค่รอนั่นเอง อันนี้คือทั้งหมดที่ครูสรุปมาเห็นว่าทำไม เมื่อวานที่คนที่เปิด buy ทั้งหลายเขาถึงตายกันทั้งหมดและเราเล่น sell มาเราถึงจะชนะรอบนี้ก็มายืนยัน sell อีกรอบหนึ่งซึ่งอะไรคะมีข่าวมาสนับสนุนด้วยนั่นเองเนาะอ่ะอันนี้ครูก็จะลงเป็นคลิปแบบเป็นช็อตสั้นๆให้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะอ่าครูขอบอกนะว่าเอ่อคลิปเอ่อ ที่กดจอยของอ่า membership นะคะมันเก็บเป็นรายเดือนนะครูเข้าไปแก้ไขหน้างานไอ้ที่หลังบ้านไม่ได้นะคะ YouTube บังคับเป็นรายเดือนและบังคับเรื่องราคาด้วยนั่นเองครูไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เนาะอ่ะก็จะแจ้งไว้ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ